O'er the fields we go, laughing all the way.
บอกลาปีนี้กัน ออมก็นี่มีกระเช้า เป็นอีกหนึ่งคุกกี้ที่ออมชอบมากๆนะคะ ที่อยู่สารคาม ถ้าใครอยู่สารคามแล้วกิน เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาได้นะคะ และนี่คือสิ่งแรกที่แกะมาจากกระเช้าค่ะ นี่คือขนมตังมีนะคะ โอ้ขนมตังมีทุกคน
Yummy.
อุ๊ยอร่อยอ่ะ โอ้ข้าวเม่า ถั่วตัดงาแตนแตน อันนี้คุกกี้ แตนแตนว้าวปังกรอบคน กราโนล่า ช็อกชิพนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย พอแพ็คดีนะคะ แล้วก็มีกันชื้นทุกกล่อง ปับ นี่นะคะ อุ้ยขนมปัง นี่ อุ้ยหอมขนมปัง อร่อย หอมเนย แป้งกรอบ แป้งกรอบ นี่หอมมาก โอ้ เขาทำมาจากไข่ผำด้วย ไข่ผำ ชุบ อันนี้ราคา 69 บาท นี่ หอม แต่แอบเหม็นเขียวนิดนึง แต่ไม่ได้เหม็นนะ กลิ่นเขียว ของไข่ผำ แล้วก็มีถั่วใดๆเอ่ย นี่ ต่อไป คุกกี้ หอมมาก คุกกี้เขาทำถึงมากทุกคน นี่ คุกกี้รวมรสนะคะ แล้วก็คุกกี้ช็อกชิพ ออมเคยกินแล้ว อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อย หวานกำลังดี นี่ทุกกล่องเขาแบบ ทำดีมาก ไม่แข็งเลยกรอบ หวานกำลังดีไม่หวานแบบปลาแรมปลาแรมแปลกๆออมอ่ะเคยกินจริงๆนะคะแล้วแบบ กินจริงๆแล้วมันอร่อยจริงๆ จริงๆทุกคน คือก็สนับสนุน วิทยาลัยอาชีวะสารคามนะคะ หวานไปนิดนะคะ แต่ว่าถั่วแบบเต็มคำจริงๆสำหรับออมก็ ปกตินะคะสำหรับตัวนี้ ต้องกินกับนมนะคะเอาว่าน่าจะกำลังดีมาค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะกับการ มา ชิมกระเช้า จาก อาชีวะสารคามนะคะ มักอาชีวะสารคามค่ะที่ชอบที่สุด เลยนะคะก็จะเป็น นี่คุกกี้เขาทำถึงอยู่แล้วนะคะไอออมเคยกินแล้วอาจจะยังไม่แกะนะคะเพราะว่าอันเก่ายังไม่หมด นี่ ใครชอบกลิ่นนมอารมณ์แบบนมเด็กเนี่ยนี่ คุกกี้ นี่นะคะ อร่อยหมด สำหรับออมไปซื้อค่ะ <laughs> คุกกี้จากมักอาชีวะสารคามนะคะต่อไปนะคะออมให้ นี่ค่ะ ขนมปังกรอบรวมรสแตน อันนี้อันดับ2นะคะ อันดับ3นี่พี่ ซีนะคะออมให้ตัวนี้แล้วกันไข่ผำนะคะ5ออมให้ตัวนี้ค่ะถั่วตัด5ของเรานะคะ6กราโนล่าค่ะ ตัวสุดท้าย ให้ถั่วตัวนี้ถั่วงาแล้วกันออมรู้สึกว่ามันหวานเกินไปนะคะ ปีนี้อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะคะ